สวัสดีค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ เรามาดูว่าในลักษณะของผู้บริโภคที่มันเป็นลักษณะของเราที่เป็น black box ที่ใครก็ดูไม่ออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีดำมองไม่เห็นค่ะ มันอยู่ภายในหัวของเรานี่นะคะ ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อะไรจากอะไรได้บ้างนะคะ จากไดอะแกรมที่เราได้เห็นตรงหน้านี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีลักษณะของ cultural social personal psychological แล้วเป็นตัวเรานะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะค่อยๆมองคือเบื้องต้นเลยคือ cultural คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมคืออะไรคะ วัฒนธรรมคือสิ่งที่เราประพฤติยึดถือปฏิบัติสืบทอดต่อๆกันมา สะท้อนออกมาจากการแต่งกาย ภาษา อาหารนะคะ ที่เราใช้นะคะ ดังนั้นวัฒนธรรมจึงมีการสืบทอด มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการพัฒนานะคะ เรามีวัฒนธรรมทั้งที่เป็นวัฒนธรรมภาพใหญ่นะคะ เรามี subculture มีวัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมปลีกย่อย เรามีในปัจจุบันนี้มีกระทั่งวัฒนธรรมองค์กรนะคะ นิสิตจะเห็นว่ายกตัวอย่างง่ายๆเลย เรามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรามีวัฒนธรรมของเรานะคะ เรามีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย นิสิตจะเห็นได้จากสะท้อนมาจากราคาของอาหารในโรงอาหารเลยนะคะสำหรับนิสิตที่ยังไม่เคยไปใช้บริการโรงอาหารของมหาวิทยาลัยไปใช้นะคะ แล้วจะพบว่าอาหารราคาค่าอาหารโดยเฉลี่ยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถูกมากเมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นนะคะ เมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยรัฐอื่นๆด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยรัฐบาลอื่นๆด้วย เราค่าเฉลี่ยของอาหารเราถูกกว่า นี่คือวัฒนธรรมของเรา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราเป็นพี่น้องนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายไม่ถือตัวนะคะ นี่คือลักษณะลักษณะวัฒนลักษณะของวัฒนธรรมองค์กรของเรานะคะ หรือถ้านิสิตจะไปมองลักษณะของวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นร้านกาแฟชื่อดัง นิสิตก็จะพบว่ามีลักษณะของวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันไปอีกเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จากต่างประเทศหรือกาแฟที่เป็นกาแฟที่ยอดนิยมอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ อาจารย์ปูไม่ต้องพูดถึงยี่ห้อ นิสิตน่าจะแปลออกว่าอาจารย์หมายถึงอะไรนะคะ นิสิตจะพบว่าวัฒนธรรมองค์กรไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นลักษณะของการที่เขาจะตอบสนองต่อลูกค้า หัวใจการบริการก็จะไม่เหมือนกันนะคะ วัฒนธรรมทำให้เราแตกต่างกัน Social Class ค่ะนิสิตคะฟังแล้วบาดใจ ชนชั้นทางสังคมนะคะแม้ว่าเราจะอยู่ในประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย เราก็ต้องยอมรับว่าเรามีความแตกต่างของชนชั้นนะคะทุกคนไม่ได้อยู่ในชนชั้นเดียวกันนะคะมีการถูกแบ่งแยกประเภทออกไปด้วยลักษณะของรายได้นะคะมีการถูกแบ่งออกไปด้วยลักษณะของการศึกษานะคะมีจริงๆ แล้วนั่นสะท้อนออกมาทำให้เรามีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน Social ค่ะ ลักษณะทางสังคม เช่นเรามี reference groups นะคะ เรามีกลุ่มคนที่เราอ้างอิงนะคะ เรามีครอบครัว เรามี roles and status ที่ทำให้เราไม่เหมือนกัน เช่น อาจารย์นะคะ เป็นอาจารย์ ก็จะต้องมีลักษณะทางสังคมที่ยังต้องคงไว้นะคะ ซึ่งความเป็นอาจารย์นะคะดำรงไว้ซึ่งความถูกต้องนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของนิสิตนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวนิสิตเอง สภาพทางสังคมของนิสิต เช่น นิสิตมี status เป็นลูกนะคะ นิสิตเป็นนิสิต นิสิตก็ต้องมีการใฝ่หาความรู้ นิสิตต้องแสวงหาความรู้ นิสิตต้องตอบแทนบุญคุณบุปการี นิสิตต้องเป็นลูกที่ดี นิสิตต้องเชื่อฟังนะคะ นิสิตจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ต้องลำบากนะคะ นิสิตมี reference group นะคะ นิสิตมีกลุ่มคนที่ชื่นชอบ เช่น นิสิตชอบเพลงเกาหลีนะคะ นิสิตก็จะมีดาราที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ เป็นต้น personal นะคะ เป็นเรื่องของอายุนะคะ เป็นเรื่องของช่วงวัยนะคะ การที่นิสิตอายุ สิบแปด นิสิตก็จะอาจจะมี perception นะคะ มีการยอมรับได้ มี attitude มีทัศนคติต่อเรื่องใดๆ แบบใดแบบหนึ่ง เมื่อนิสิตอายุ ยี่สิบแปด นิสิตก็จะรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมนะคะ นิสิตมองตัวเองย้อนกลับไปตอนเราแปดขวบนะคะ นิสิตก็จะพบว่า เฮ้ย เราทำอย่างนั้นเหรอ เราทำลงไปได้ยังไงอะนะคะ เป็นต้นนะคะ life cycle ช่วงวงจรชีวิตของเรานะพูดเหมือนเราเป็นผีเสื้อเลย วงจรชีวิตของเรามันจะบอกเราแม้กระทั่งตัวปูเองนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เมื่ออายุเรา สี่สิบ กว่าแล้ว เราก็จะต้องมองว่า เอ้ย อายุมันสำคัญนะ มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เราตัดสินใจทำอะไรแตกต่างกันไป ตอนที่ปูอายุ สิบแปด โอ้โห หุนหันพลันแล่นนะคะ โกรธง่ายนะคะ เรียนวิศวกรรมศาสตร์ปริญญาตรีนะคะ สำมะเลเทเมา สนุกสนาน แต่ในปัจจุบันมีสภาพสังคมเป็นอาจารย์นะคะ ก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเลย อาชีพนะคะ อาชีพ เช่นนักเรียนนิสิตไปดูแพทย์พยาบาลก็จะมีลักษณะของการวางตัวของอาชีพที่แตกต่างกันนะคะ วิศวกรช่างไฟก็ไม่เหมือนกันนะคะ สภาพทางเศรษฐกิจสังคมก็ไม่เหมือนกัน ไลฟ์สไตล์นะคะ self concept เรามีการยอมรับได้ เรามีลักษณะความเป็นตัวตนของเราที่แตกต่างกันนะคะ Psychological factors นะคะ เป็น motivation เป็นแรงจูงใจ เป็น perception การยอมรับ learning beliefs and attitudes เรามีความเชื่อ โดยเฉพาะในเรื่องของศาสนา ใครสายมูบ้างคะ มูไหมคะ พระราหูกลัวไหมคะ เชื่อไหมคะ บูชาอ้อนวอนขอความรักไหมคะ ขอแฟนไหมคะ เรียนเกษตรศาสตร์นี่ต้องบนไหมคะ เข้าได้นี่เข้าได้ด้วยตัวเองหรือบนคะ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้พฤติกรรมของพวกเราไม่เหมือนกัน สนุกไหมคะ ปูหวังว่าพวกเราจะได้รับความรู้แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะคะ นะ แล้วให้สะท้อนออกมาให้ได้ว่าอะไรที่ทำให้นิสิตเป็นนิสิตในปัจจุบันนี้ อะไรที่ทำให้เราไม่เหมือนกันนะคะ ถ้านิสิตคิดได้ ปูถือว่าปูประสบความสำเร็จในการสอนนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ